ปิดท้ายอีกเพลงหนึ่ง
ครับ
ส่งเข้านอนให้หลับฝันดีกันเลย
ครับ
ชื่อเพลงว่า แล้วแต่ ได้ครับ
มาเชียงรายทั้งทีก็ต้องร้องเพลงนี้นะครับผมก็ขอส่งท้ายกับบทเพลงนี้นะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณแฟนคลับน้องแอ๊กทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาชมมารับฟังกันนะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะครับ
แล้วก็ขอบคุณที่ประมูลภาพ
ใช่ครับขอบคุณนะฮะทุกๆท่านเลยนะครับที่ร่วมประมูลภาพถ่ายนะครับก็เอ้ยไม่ใช่ภาพถ่ายภาพวาดนะฮะโดยพี่ตั้มนะครับเดี๋ยวผมจะมาแปะ
ครับ ภาพวาด
เฟซบุ๊ก ไว้นะครับว่าใครที่อยากได้รูปสวยๆนะครับอยากได้ภาพวาดสวยๆนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook พี่ตั้มนะครับในส่วนท้ายกับเพลงนี้นะฮะกับเชียงรายรำลึกครับ
ณราตรีหนึ่งซึ่งยังฝังใจ เชียงรายฟ้าแจ่ม คืนนั้นวาแวนด้วยแสงจันทรา นภาสดใส ริมน้ำกกเย็น ด้วยลมพลิ้วผ่านซ่านซึมผิวกาย คืนนั้นเชียงรายมีเธอและฉันร่วมสัมพันธ์ไม่คลาย หนาวลมเย็นยิ่งเราอิงซบกัน ดวงจันทร์คล้อยต่ำ คืนนั้นยังจำฟากฟ้าราตรีที่มีจันทร์ฉาย ฉันไหนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงายนิยายสวาทบาดหัวใจไม่ลืม หนาวลมเย็นยิ่ง เราอิงซบกัน ดวงจันทร์คล้อยต่ำ คืนนั้นยังจำฟากฟ้าราตรี ที่มีจันทร์ฉาย ฉะไหนมาลืมรักเราเคยสร้าง ริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงาย นิยายสวาท บาดหัวใจ ไม่ลืม ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกๆคน ยินดีและเป็นเกียรติมากที่ โรงเรียน Music Story เราได้มีโอกาสต้อนรับน้องแอ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต้อนรับแอ๊กได้อบอุ่นทุกครั้งนะฮะดีใจที่ได้มาที่นี่นะฮะ
ขอบคุณขอบคุณน้องแอ๊กและขอบคุณ เอฟ ซี น้องแอ๊กทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณจอยนะครับที่ประมูลรูปภาพแอ๊กไปนะฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แอ๊กจะนำเงินเนี่ยไปมอบให้กับศูนย์จิตเมธนะครับผมศูนย์ดูแลเด็กจิตเมธนะฮะก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ทุกๆท่านเลยนะครับที่ร่วมทำบุญด้วยกันมาในวันนี้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้รูปนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นอยากได้รูปตัวเองนะฮะก็สามารถให้พี่ตั้มนะฮะวาดให้ได้เลยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังไลฟ์สดของพวกเราในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันนะฮะก็ฝากกดแชร์ให้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันแล้วก็กดติดดาวไว้นะฮะมีโอกาสก็คงจะได้กลับมาร่วมร้องร่วมเล่นกันอีกนะฮะที่เชียงรายแห่งนี้นะครับแล้วก็ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็คงได้เจอกันนะฮะที่ร้านลีลาวดีหรือว่าร้านเรือปติดนะฮะก็คงได้เจอกันอยู่บ่อยๆนะครับที่เชียงรายนะครับแล้วมาเที่ยวด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครั
ครับ ครับ สวัสดีครับ
บ